สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Cactus Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการรีกราฟนะคะ ซึ่งการรีกราฟเนี่ยทำแบบไหนนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องรีกราฟนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เอ่อวันนี้เราจะมา รีกราฟให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าการรีกราฟคืออะไร พูดง่ายๆก็คือการรีกราฟคือการเอาไม้ที่เรากราฟติดแล้วเนี่ยครับมากราฟอีกรอบหนึ่งสาเหตุที่เราจะรีกราฟก็เพราะว่าไม้อาจจะโตช้าหรือไม่โตนะครับ บางบาง บางหัวไม้ที่เรากราฟไปอาจจะ ไม่โตนะครับ ที่เขาเรียกอาการว่าไม่โตไม่ตายนะครับ ก็คือถ้าเราสังเกตก็คืออันเนี้ย Pink Diamond ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย กราฟใกล้ๆกันเลยครับในสามเดือนที่แล้ว ซึ่งสองไม้เนี้ยเนี่ย ยอดเพิ่งเริ่มเดินก็ ขนาดก็ยังเล็กนะครับ ส่วนอีกสองไม้นี่คือเริ่มแตกหน่อเริ่มให้หน่อแล้วนะครับสามเดือน เพราะฉะนั้น เราจะมารีกราฟสองไม้นี้กันนะครับ สาเหตุที่เขาโตช้าก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องเอ่อตอเรื่องแดดหรือเรื่องการวางไม่ดีนะครับ เราก็อาจจะต้องลองตัดลงมากราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยให้เขาโตไวขึ้น แต่จริงๆควรจะทำช่วงประมาณสองเดือนแรกนะครับ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าไม้โตดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะว่า สามเดือนแล้วถ้ายังได้ขนาดนี้จะถือว่าช้าแล้วก็เสียเวลามากๆนะครับ อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่โตปกติ เดี๋ยวเราลองมารีกราฟกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราตัดไม้ลงนะครับ ให้ปาด ตอไปเลยนะครับ จะได้ไม่กระทบกระเทือน หัวไม้ด้านบนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราได้ไม้ที่ติดต่อมาเราก็ หั่นปกติเหมือนตอนเรากราฟเลยครับ ให้เห็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ให้ตัดเหนือตอขึ้นมานิดนึง เหมือนตอนเรากราฟปกติครับ ก็จะเห็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ จริงๆถ้าเรา มาสังเกตดูมันก็ติดกันดีนะครับ แต่ว่าอาจจะส่งไม่ดีอาจจะเพราะเรื่องการวางหรือการอะไรก็แล้วแต่ โอเค เมื่อเรา หั่นเสร็จแล้วเราก็มาจัดการต่อต่อ ก็เหมือนตอนกราฟปกติเลยครับ ก็ ถ้า ปาดตรงดีแล้วก็ใช้ได้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนตอนกราฟ เราก็นำหัวไม้มาวาง เล็งให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันนะครับ แล้วก็จับหมุนสักนิดนึง ไล่ฟองอากาศนะครับ เสร็จแล้วก็ติดเทปครับ ข้อสำคัญของการกราฟหรือรีกราฟเลยคือเราต้องจดบันทึกในแท็กไว้นะครับ ว่าวันที่เราเริ่มกราฟหรือวันที่เรารีกราฟเมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่า ระยะเวลากี่เดือนที่ผ่านมาไม้โตได้ที่ไหม ถ้าไม่ได้ที่เราจะได้รู้ว่าเราอาจจะต้องรีกราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้อย่างอันนี้คือเมื่อสามเดือนที่แล้ว สิบเจ็ดเดือนสอง เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ลองติดตามผลงานอีกทีว่ามันจะโตตามปกติไหม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิธีการรีกราฟไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่อง SJ Cactus Channel ด้วยนะคะ สำหรับถ้าใครนะคะ อยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวปุ้นจะทำคลิปออกมาให้ดูกันเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ